สวัสดีครับ ผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา เล่านะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะครับ มาบอกความรู้เทคนิคนะครับ มีเพื่อนๆนะครับ เป็นสุภาพสตรีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับถามเข้ามาว่าพี่ตั้มทำยังไงถึงจะกล้าขับรถนะครับ ผมก็ได้บอกวิธีการนะครับ ให้น้องเขามีความกล้าในการขับรถ แล้วพอน้องเขา เริ่มขับรถได้เขาก็เข้ามาขอบคุณนะครับ ผมก็เลยนึกได้ว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมทำคลิปนี้นะครับ ลงไปในคลิปแล้วก็ให้เพื่อนๆแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเอ๊ะเราทำยังไงเราถึงจะกล้าขับรถนะครับ ดีไหมครับ ถ้าอย่างนั้นไปดูครับเดี๋ยวผมไปแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าเราทำยังไงเราถึงจะกล้าขับรถครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะใครที่ยังไม่กล้าขับรถลองดูคลิปนี้ดูนะครับ ลองดูคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นแนวทางในการกล้าฝึกขับรถครับ เป็นยังไงไปดูกันครับ นะครับสำหรับมือใหม่นะเป็นกันทุกคนครับ อยากขับรถเป็นอยากขับรถได้ อยากพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ แต่ว่ากลัวครับ ไม่กล้าขับรถทำยังไงที่จะกล้าขับรถล่ะพี่ตั้มนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาแชร์เทคนิคนะครับที่ผมใช้สอนนักเรียนนะเวลาผม คุยกับนักเรียนแล้วนักเรียนไม่กล้าขับรถนะครับ เริ่มจากตรงไหนก่อนนะครับ เอาอย่างนี้ครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเรานึกตอนที่เราเป็นวัยรุ่นนะครับ หรือว่าตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเราไปเจอเพื่อนใหม่ๆ เราประหม่าเราไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขาเราอยากมีเพื่อนนะครับ เราเปลี่ยนโรงเรียนเปลี่ยนหมู่บ้านไปอยู่ที่ใหม่แล้วไปเจอเพื่อนๆเราก็ไม่กล้านะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราใช้เทคนิคนี้ได้เลยครับนั่นคือเทคนิคตีเนียนครับ ตีเนียนยังไงครับพี่ตั้มครับ เราก็เข้าไปคุยกับเขา เข้าไปคุยกับเพื่อนนะครับ เข้าไปคุย เข้าไปยืนอยู่ข้างๆนะครับ เข้าไปดูเขาเล่นนะครับ เราก็ทำท่าทางแบบมีความสุขกับเขาด้วยนะครับ หัวเราะกับเขาเขาก็จะเห็นว่าเรามียืนอยู่ มีปฏิสัมพันธ์กับเรา แต่ดูเหมือนว่าไม่กล้าเข้ามา เขาก็จะเริ่มเปิดใจแล้วก็เข้ามาพี่ตั้มครับแล้วมันเกี่ยวกับรถยังไงครับ อย่างนี้ครับ เราก็ ไปยืนนะครับ ไปยืนดูรถก่อน ทำใจก่อน บิ้วตัวเองให้กล้าครับทำไมถึงจะขับรถได้นะครับ ถ้าเราขับรถได้เราก็จะพาพ่อแม่ ไปโรงพยาบาล พาคุณลูกนะครับ ไปโรงเรียนนะครับ พาคุณแฟนนะครับ ไปส่งที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะเราก็บิ้วตัวเองปุ๊บ ช่วงบิ้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากมายหรอกครับแล้วก็สักแป๊บหนึ่งสร้างความอยาก ให้ตัวเองว่าเราต้องขับรถให้ได้นะ เราต้องสู้แล้วมาถึงจุดนี้แล้วไปไม่ได้แล้ว ต้องทำให้ได้แล้วนะครับ เมื่อเรามีความฮึกเหิมนะครับ เราต้องการที่จะขับรถได้แล้ว ทีนี้เราก็ไปเข้าไปนั่งในรถครับ ตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อน เข้าไปนั่งในรถ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไล่ให้เพื่อนๆดูว่าวิธีกระบวนการต่อไปนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็คือว่าเมื่อเราเข้าไปนั่งในรถแล้ว ส่วนการควบคุมจะมีอยู่2ส่วน ส่วนบนกับส่วนล่าง นะครับ ส่วนบนก็คือ พวงมาลัย พวงมาลัยนะ สิ่งที่เราจะต้องควบคุมนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนล่างก็คือพวกคันเร่งเบรกถ้าเป็นรถกระบะก็เป็นมีคลัตช์ด้วยนะครับ นะครับพี่ตั้มครับแล้วเกียร์ล่ะครับ เกียร์เราถ้าเราเป็นเกียร์ออโต้ส่วนใหญ่เราก็เข้าเกียร์ D แล้วก็ปล่อยได้เลยมือใหม่หลังๆมานี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้กันใช่ไหมนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ ใส่เกียร์ปุ๊บแค่นั้นก็พอก็จบ ดังนั้นสิ่งที่เราจะ concentrate ก็คือพวงมาลัยแล้วก็คันเร่งนะครับ เรารู้แล้วว่าหลักๆ2หลักเนี่ยหลักๆ2ส่วนเนี่ยที่เราจะต้องทำความคุ้นเคยคุ้นชินกับมันก็คือพวงมาลัยแล้วก็คันเร่งครับ เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มานั่งไล่ดูครับ เริ่มแรกก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนปุ๊บปรับเบาะให้ถนัดปรับเบาะให้ถนัดจับพวงมาลัยยืดเบาะให้สบายสบายนะครับชิวๆให้มีความรู้สึกว่าเรานั่งแล้วสบายนะครับ ยื่นมือไปด้านหน้านะครับ เอาตรงส่วนนี้วางไว้ตรงพวงมาลัยถนัดไหมมือ ยืดไปไหมข้อศอกต้องงอหน่อยนึงไหมอะไรประมาณนี้นะหลังเราติดเบาะไหมนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเรานั่งพื้น เบาะเราปรับได้ถูกต้องแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยครับทำความคุ้นชินก่อน ทำความคุ้นชินกับรถด้วยการ วางเท้าครับ วางเท้าขวาไว้ตรงคันเร่งก่อน เท้าซ้ายวางไว้ตรงที่พักเท้าด้านซ้ายนะครับนะครับ แล้วลองจับพวงมาลัย ถนัดไหม ถ้าเรามีความรู้สึกว่าถนัดลองยกเท้าจากคันเร่งมาที่เบรกดูซิถนัดไหมถ้าไม่ถนัดก็ปรับเบาะปรับเบาะให้ชินปรับเบาะให้ชินพอปรับเบาะได้ตำแหน่งปุ๊บลองขยับเท้าจากคันเร่งมาที่เบรกจากเบรกไปที่คันเร่งลองปรับเบาะ ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยจนเรามีความรู้สึกว่าท่านี้แหละ โอเคแล้ว ท่านี้โอเคแล้วสบายแล้วโยกเท้า จากคันเร่งมาที่เบรกจากเบรกไปคันเร่งยกไปยกมาปุ๊บถนัดแล้วเบรกเนียนแล้ว เราคุมเท้าแล้วก็ฝึกไปอย่างนี้ครับฝึกไปเรื่อยๆ วันแรกอาจจะไม่ได้ออกถนนไม่เป็นไร ฝึกให้เราคุ้นชินกับรถ คุ้นชินกับเพื่อนใหม่ คุ้นชินกับ น้องคนใหม่ในบ้านของเรานะครับฝึกไปเรื่อยๆครับฝึกไปฝึกไปปุ๊บจนเรามีความรู้สึกว่าเราเริ่มชินแล้วทีนี้เราก็เลื่อนขึ้นมาที่พวงมาลัย เราก็ทำการจับพวงมาลัยดูสิ แล้วก็จากที่เคยดูในคลิป จากเคยที่ดูในคลิปต่างๆใน YouTube บางคนก็สอนบอกว่าจับที่ 10 นาฬิกา 2 นาฬิกา ดูคลิปพี่ตั้มพี่ตั้มบอกให้จับที่ 9 นาฬิกา 3 นาฬิกาตกลงมันจับแบบไหนล่ะพี่ตั้มนะครับจับแบบไหนก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดนะครับ ให้เราจับแบบไหนแต่ถ้าในส่วนตัวของผมในทางของผมนะ ในทางฝึกของผมผมให้จับที่ 9 นาฬิกาแล้วก็ 3 นาฬิกานะครับนิ้วโป้งเกี่ยว นิ้วโป้งเกี่ยวตรงร่องนี้ปุ๊บจับ พอดีปุ๊บเวลาเราสืบนิ้วนะครับไปที่ไฟเลี้ยว ตกไฟเลี้ยวขึ้นตกไฟเลี้ยวลงเนี่ยมือมันอยู่ที่ 3 นาฬิกาฝั่งขวาเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านะครับ เวลาเลี้ยวเวลาดึงพวงมาลัยเนี่ยนิ้วโป้งเราเกี่ยว มันก็จะดึงได้ง่ายกว่า ใช่ไหมครับเวลาฝึกใหม่ๆเนี่ย แล้วก็มาเริ่มจากการหมุนพวงมาลัยก่อน ทำให้ชินหมุนไปหมุนมานะครับเริ่มจากหมุนแบบนี้นะหมุนซ้ายปุ๊บจนสุด ค้างไว้แล้วคืนปุ๊บหมุนจนสุด ค้างไว้แล้วก็คืนนะครับแต่อย่าเพิ่งหมุนพวงมาลัยนะครับหมุนแบบนี้ก่อนหมุนไปตอนที่หมุน <laughs> เพื่อนๆหลายคนถามพี่ตั้มรถหนูหมุนไม่ได้ รถหนูมันหมุนไม่ได้เนี่ยหนูจับพวงมาลัยหมุน ใจเย็นนะหนูสตาร์ทรถก่อน สตาร์ทรถก่อนนะครับเพื่อนๆบางคนโทรศัพท์เข้ามาเลยพี่ตั้มรถหนูเนี่ย หนูจะฝึกหมุนพวงมาลัยแบบที่ตั้มเคยสอนนะ9 นาฬิกา 3 นาฬิกาแต่มันหมุนไม่ไปมันหนักมากเลยสตาร์ทรถก่อนครับ <laughs> อย่าลืมสตาร์ทรถต้องสตาร์ทรถก่อนเพราะว่าพวงมาลัยส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นพวงมาลัย power หมดแล้วนะครับดังนั้นเราต้องสตาร์ทรถก่อนให้ระบบ power ระบบไฮดรอลิกมันทำงานก่อนนะครับดังนั้นเวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ เวลาถ้าเราไม่สตาร์ทรถเนี่ยพวงมาลัยมันจะหนักเพราะว่า ระบบไฮดรอลิกมันไม่ได้ทำงานนะครับเราต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับเมื่อจับพวงมาลัยปุ๊บหมุนที่สุด หมุนสุดแล้วคืนปุ๊บแล้วหมุนสุดคืนหมุนนี้หมุนไปหมุนมานะครับเพื่อฝึกกล้ามเนื้อนะครับเวลาเราเลี้ยวนะครับ พี่ตั้มครับมันต้องหมุนเร็วไหมมันต้องหมุนเร็วไหมนั่นน่ะสิต้องหมุนเร็วไหมเราหมุนประมาณนี้ครับหมุนไปเรื่อยๆครับเนี่ยหมุนฝึกไปเรื่อยๆครับฝึกไปเรื่อยไม่ต้องเร็วมากครับขอให้มันมี การหมุน ให้กล้ามเนื้อเราจำวงเลี้ยวได้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับหมุนไปหมุนมาปุ๊บหมุนไปหมุนมาหมุนไปเรื่อยๆจนมีความรู้สึกว่าเริ่มชินแล้วเฮ้ยพี่ตั้มได้แล้วนะปุ๊บนี่ข้างเดียวก็ได้ละข้างเดียวก็ได้ละข้างซ้ายก็ได้ละเป็นไงพี่ตั้มครับได้แล้วครับถ้าเราเริ่มชินแล้วทีนี้เราก็มาเริ่มการ หมุนพวงมาลัยนะครับหมุนให้สุด อย่างที่ ผมเคยบอกเพื่อนๆไว้แล้วว่าวิธีหมุนพวงมาลัยนะครับมันมีอยู่2แบบนั่นคือ hand over hand และ push and pull นะครับซึ่งอีกอันนึงที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนั่นคือวิธีตะปบครับ ก็จะง่ายๆสำหรับผู้หญิงหน่อยตะปบยังไงครับพี่ตั้มครับตะปบก็คือใช้มือนะครับใช้มือจับที่12นาฬิกานะครับพวงมาลัยมันจะเป็นวงกลมใช่ไหมเหมือนนาฬิกาใช่ไหม มือซ้ายจับที่9มือขวาจับที่3ครับเวลาหมุนปุ๊บ จับที่12นาฬิกากระชากลงมา มือไหนอยู่ด้านล่างยกขึ้นมาจับที่12นาฬิกากระชากลงมา สลับกันไปเรื่อยๆครับกระชากลงมากระชากลงมานะครับมือจะชนกันแบบนี้นะครับเวลาหมุนพวงมาลัยมือจะชนกันแบบนี้นะครับ ชนกันปุ๊บจับมาปุ๊บจับมาชนกันนะครับมือที่จับพวงมาลัยกระชากลงมา ไม่ถึงกระชากสิ ดึงลงมานะครับกระชากมันดูรุนแรงไป ดึงลงมา มือนี้ยกปุ๊บ ช่วงที่มือนี้ยกจะไปจับที่ 12นาฬิกา มือนี้ดึงลงมา พอจับปุ๊บ อันนี้ก็ดึงลงมา ช่วงที่ดึงลงมา มือนี้ก็ไปจับที่ 12 มันก็จะเป็นแบบนี้ปุ๊บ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 มือชนกันนะปุ๊บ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 หันมือหันหน้ามาหากัน ซ้อมปุ๊บหมุนสุดมัดแล้วก็หมุนฝั่งซ้าย มือชนกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมือไอ้ฝั่งขวาสิปุ๊บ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 นี่ครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับ hand over hand ก็คือมือไหนอยู่ด้านล่างนะครับ จับนี้นะครับ หมุน เวลาหมุนเนี่ยนะครับ ปุ๊บมือไหนอยู่ด้านล่างจับขึ้นมาปุ๊บนะครับ แล้วมือนี้จับขึ้นมาครับ สลับกันเหมือนกันเลย เหมือนกับตะปบครับ เพียงแต่ว่าช่วงการดึงเนี่ยมันจะยาวกว่านะครับ มันจะใช้แรงมากกว่า แต่ตะปบเนี่ยมันแค่สั้นๆนะครับ มันจะ ดัดแปลงมาจาก hand over hand นั่นเองนะครับ ส่วน push and pull นะครับ แบบนี้นะแบบนี้ง่ายๆ push and pull เริ่มแรกถ้าเพื่อนๆฝึกถนัดแล้ว ก็พยายามกลับมาฝึก hand over hand นะครับ push and pull มันจะง่ายช่วงแรก แต่พอเราขับรถไปเรื่อยๆ ขับรถไปเรื่อยๆ รถมีความเร็ว บางทีมันอาจจะหมุนไม่ทัน การยูเทิร์น ถ้ามีการหมุนพวงมาลัยการคืนพวงมาลัยบางทีมันอาจจะไม่ทันนะครับ เมื่อเพื่อนๆฝึก push and pull ก่อน เริ่มแรก ผมแนะนำให้ฝึก push and pull ก่อน พอถนัดแล้วก็มาฝึก hand over hand หรือแบบตะปบก็ได้ มันจะทำให้เราคืนพวงมาลัยได้ทันนะครับ เวลาเรายูเทิร์นเวลาเราเลี้ยว หรือว่าเราเลี้ยวซอยแคบเราต้องการหมุนไวๆอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยให้เพื่อนๆหมุนได้คล่องมากขึ้นนะครับ ไปทีละ step ทีนี้เมื่อเราด้านล่างฝึกเท้าการใช้เท้าเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกคล่องแล้ว พวงมาลัยคล่องแล้ว พื้นฐานเราได้แล้ว เราแน่นแล้ว เราก็เริ่มออกถนนครับ ออกถนนแถวหมู่บ้านนะครับ แถวหมู่บ้าน วิ่งช้าๆไปเรื่อยๆ เท้าอยู่ที่เบรกก่อน ตอนแรกเท้าอยู่ที่เบรกเหยียบเบรกก่อน ยกขึ้นมาเบาๆให้รถวิ่ง อาจจะ 4 กิโลเมตร 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พี่ตั้มครับ มันจะได้เหรอครับ วิ่งช้าๆอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ เราค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้น เท้าอยู่ที่เบรก ยกเบรกเพเยอขึ้นมาปุ๊บ รถเริ่มเคลื่อนที่ใจเต้นตุบตับตุบตับ โอ้ใจเต้นตุบตับ พี่ตั้มครับ จะรอดไหมจะชนไหม ไม่ต้องไปคิดครับ concentrate ด้านหน้าครับ ดูด้านหน้าเป็นหลัก มีสมาธิกับด้านหน้านะครับ ตรงไปปุ๊บ พี่ตั้มครับ ไอ้ที่จำมาเมื่อกี้ฝึกมาพวงมาลัยนี่ลืมหมดแล้วนะ ใจเย็นๆครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะครับ แล้วเมื่อเราขับรถปุ๊บ เติมคันเร่ง เราจะเติมคันเร่งก็ต่อเมื่อ เรามีความรู้สึกว่าเรา รถเพิ่มความเร็วเนี่ย เรายกเท้าออกจากเบรกเนี่ยให้รถมีความเร็วมากขึ้น พอมีความเร็วมากขึ้นประมาณสัก 10 กิโลเมตร 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เราเริ่มคุ้นชิน เราก็ค่อยยกเท้ามาเติมที่คันเร่งเบาๆ ให้ความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็น 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำอย่างนี้นะครับ ทุกวันไปเรื่อยๆ สัก 2-3 วันเมื่อเริ่มชิน เริ่มชินแล้ว ทีนี้เราก็ค่อยเพิ่มความเร็วจาก 40 เป็น 50 แต่ก็ต้องดูถนนด้วยนะว่าในซอยวิ่งได้ไหมถ้าวิ่งไม่ได้ รถเยอะทางแคบเราก็ไปหาถนนวิ่งหาถนนโล่งๆให้คุณแฟนพาไปให้คุณพ่อพาไปให้คุณแม่พาไปนะครับเราก็ไปหาถนนโล่งๆที่มันไม่ค่อยมีรถนะครับเราก็ไปวิ่งไปลองวิ่งดูอาจจะไปวิ่งแถวโรงเรียนก็ได้แถวสวนสาธารณะก็ได้ที่มันไม่ค่อยมีคนแยกออกมาต่างหากนะเราก็ต้องดูพื้นที่ด้วยนะครับหาสถานที่ที่เป็นใกล้ๆโรงงานก็ได้ แถวใกล้ๆโรงงานที่มีรถวิ่งรถไม่ค่อยวิ่งช่วงเย็นๆค่ำๆเขาเลิกงานกันแล้วรถไม่มีเราก็ไปวิ่งตรงนั้นก็ได้ก็ลองฝึกดูครับ ก็ลองเมื่อเราเพิ่ม ความคุ้นชินเพิ่มความเร็วเติมคันเร่งได้แล้วนะครับเราก็ลองมาฝึกเลี้ยวไปฝึกเลี้ยวตามซอยนะ เลี้ยวตามซอยวิ่งวนไปเลี้ยวตามซอยวิ่งวนไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวิ่งไปเมื่อเราวิ่งวนไปเลี้ยวไปเรื่อยๆสุดท้ายครับเราจะลืมว่า เราเคยกลัวมาแล้วเราเคยไม่กล้าแต่ตอนนี้เรามาไกลเกินคำว่า กลัวที่จะขับรถเรามาไกลเกินคำว่าไม่กล้าขับรถ เราเลยมาแล้วนะ ทีนี้เมื่อเรามีความคุ้นชินว่า เราขับรถได้แล้วนะครับเราขับหมุนพวงมาลัยได้แล้วเริ่มคล่องแล้วก็ลองออกถนนใหญ่ดูครับทีนี้มันจะไม่มีคำว่าไม่กล้าขับรถพี่ตั้ม หนูใจไม่กล้าขับรถครับพี่ตั้มมันจะไม่มีแล้วเราจะข้ามตรงจุดนั้นเราจะเลยมาไกลแล้วด้วยนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนี่คือวิธีการที่ผมใช้สอนนักเรียนครับว่าเราทำยังไงเราถึงจะกล้าขับรถนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ยังไม่กล้าขับรถดูคลิปนี้แล้วน่าจะได้แนวทางครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับคนไหนที่ยังไม่กล้าขับรถลองดูครับลองใช้เทคนิคนี้ดูครับทำความคุ้นชินกับเพื่อนใหม่ทำความคุ้นชินกับ น้องๆที่เข้ามาในครอบครัวใหม่ต้อนรับน้องๆเข้ามาป้ายแดงต้อนรับเข้ามาแล้วก็ทำความคุ้นชินก่อนเริ่มจากเข้าไปใกล้ๆเขานะครับจับพวงมาลัยเขานะครับเท้าวางที่คันเร่งวางที่เบรกฝึกไปซะก่อน มีให้มีความคุ้นชินนะครับส่วนฟังก์ชันต่างๆเมื่อเราขับคล่องแล้วเราค่อยมาเรียนว่า ระบบเบรกออโต้โฮระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบไฟหน้า ระบบไฟตัดหมอกเปิดไฟฉุกเฉินเปิดไฟ เปิดที่ปัดน้ำฝนเปิดที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ฉีดน้ำฝนด้านหน้าฉีดน้ำฝนด้านหลังนะครับเราค่อยมาเรียนรู้ ตอนนี้เอาแค่ว่าเราให้ขับรถได้ก่อน พอเราเริ่มขับรถได้ปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวตอนเลี้ยวเปิด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเราปิดยังไงไฟเลี้ยวเรามี2 step ไหม step แตะเบาๆ step กดหนักๆหรือว่ากดหนักๆแบบเดียวเราก็ค่อยมาเรียนรู้อีกทีหนึ่งนะครับมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆซึมซับไปเรื่อยเหมือนน้ำซึมบ่อทรายค่อยๆซึมไปจนวันหนึ่งเราขับรถได้ เราจะลืมไปเลยว่าอ๋อ เราเคยกลัวขับรถการขับรถ แต่ตอนนี้เรามาไกลมากแล้ว ไกลขนาดที่ว่าเราสามารถที่จะไปสอนเพื่อนๆในที่ทำงานได้ สอนลูกได้ สอนแฟนได้นะครับ ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ มันก็เริ่มจากก้าวเล็กๆก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปสัมผัสเข้าไปใกล้ๆเขาจับความรู้สึกเขานะครับ ไปนั่งในรถจับพวงมาลัยบิดซ้ายบิดขวานะครับ แต่ต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับ เท้าอยู่ที่เบรกคันเร่งอยู่ที่เบรกคันเร่ง เท้าซ้ายวางไว้ที่พักเท้า ฝึกไปเรื่อยๆครับ ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะชิน ความชินนี่นะครับ จะทำให้เพื่อนๆเขี่ยความกลัวออกไปนะครับ ความกลัวก็จะหายไปเลย ความไม่กล้าก็จะหายไปเลย เนื่องจากเราชินนะ เหมือนเราอยู่กับเพื่อนนะครับ เราไปนั่งคุยกับเพื่อนแรกๆคุณเธอ เธอถาจ๋าแก แกฉันฉันหลังๆมาออกมึงออกกูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราชินกันแล้ว ตบหัวกันได้นะครับดึงกางเกงในกันได้ ดึงเสื้อในกันได้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เพราะเราชินกันแล้ว ก็จะประมาณนี้ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนมือใหม่คนไหนที่ยังไม่กล้าเป็นกำลังใจให้ครับพี่ตั้มนั่งอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนลองใช้เทคนิคดูใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ ลองไปคุ้นชินกับรถก่อน เข้าไปสัมผัสกับรถก่อนทำความรู้จักกับรถก่อนนะครับ เข้าไปจับลูบๆคำฝึกซ้อมก่อนเล็กๆน้อยๆทำไปเรื่อยๆเมื่อเราเริ่มคุ้นชิน เดี๋ยวเราก็จะได้เองครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆใหม่ๆนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ